สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับเกม Final Fantasy 7 ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมแอบไปลง mod ภาษาไทยเพิ่มมานะครับ พอดีว่าผมขี้เกียจแปลแล้วนะ แต่ว่าไอ้ mod ตัวเนี้ยมันจะมีใช้ ต้องเรียกว่ามันจะใช้ภาษาแปลกๆหน่อย เพราะว่าเขาใช้ AI ในการทำ mod นะครับ เขาใช้ AI ในการแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ ก็เลยทำให้ บางทีอาจจะมีภาษาแปลกๆบ้าง แต่ว่าไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ช่วยในการแปลได้ดีขึ้นนะครับ โอเค คลิปนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ <laughs> ตอนนี้ขี้มูกเต็มเลยนะ โอเค งั้นเรามาต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับ อันนี้เราต้องไปเจอกับแอริสนะครับ สาวขายดอกไม้บอกว่า ขออภัยค่ะ โอเค แหม ดูเรียบร้อยมากเลย ข้างบนเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เราต้องตอบว่า มีให้เลือกระหว่างหนีไปซะกับ เงียบๆไว้ก่อน ถ้าตอบหนีไปซะเนี่ย แอริสจะหนีไปเลยนะครับ เราต้องตอบอันล่างนะครับ เราก็ต้องตอบว่าที่นี่ดอกไม้ไม่ค่อยมีเลย โอ้ คุณชอบดอกไม้เหรอ ราคาเพียง1กิลเท่านั้น ก็คือเราต้องจ่ายเงิน1กิลเพื่อซื้อดอกไม้นะครับ คือเราไม่ได้ฟรีเหมือนในรีเมคนะ ในรีเมคเราได้ฟรีเลย โอเค เราก็ซื้อ1อันนะครับ โอเค ได้เลย เราก็ได้ดอกไม้มา แล้วก็เธอก็ไปเลยนะครับ โอเค ก็คือจบเพียงแค่นี้ ไม่ได้คุยกันยาวเหมือนในรีเมคนะ ไป อันนี้เราก็ออกมานอกเมืองแล้วนะครับ โห ตอนนี้คือเสียงแย่มากเลย แต่ผมก็อยากอัดคลิปไง คือจมูกตอนนี้แทบหายใจไม่ออกเลย เฮ้ย นายนั่น ก็คือทหารมันมาดักจับเราครับ โอเค อ่ะ สู้เลยมา ก็มาดิครับ ขี้เกียจหนีละมา โห ฟันทีเดียวตายไปโถแค่นี้เอง เอามาอีกกลุ่มหนึ่งแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย ขี้เกียจสู้แล้ววะ ไป อ่ะ เอาก็เอาวะ มา อีกสักรอบนึง เผื่อจะได้ไอเทมอะไรแปลกๆ โอ้โห damage ก็แรงอยู่นะเนี่ย แต่ว่าไม่เท่าไหร่หรอก มา ฟันธรรมดาก็พอแล้ว โอ้ ได้ potion 1 ขวดครับผม โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว ฉันไม่มีเวลาเสียเวลาพวกนายหรอก จับมัน โอ้ ไม่ได้จับกูหรอกเว้ย ไป โดดลงรถไฟเลย คลาวยังไม่มาอีกเหรอ นายคิดว่าเขาตายแล้วหรือไง ไม่มีทาง โอ้ ไอ้คลาวตายได้ไงวะ โอ้ คลาว คลาวอยู่ไหน มาเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว คุณคิดว่าคลาวเนี่ย เขาจะอยู่ต่อสู้กับเราอีกนานไหม เราจะรู้ได้ยังไงวะ คิดว่าฉันเป็นนักอ่านใจมันหรือไง ถ้าพวกนายไม่โง่เง่าขนาดนี้ ฉันก็ไม่ต้องจ้างมันหรอก ก็คือด่าแล้วแหละ โอเค โห บาเลตแล้วเงินของพวกเราล่ะ โอเค ไม่มีอะไร อะไรวะ นี่เป็นเพื่อนกันนะเว้ย พูดเรื่องเงินได้ไง อ้าว บักคลาวมาแล้ว โอ้ คลาว โทษทีนะ พอดีว่าฉันช้าเล็กน้อยอ่ะ โอ้ย มัวแต่ช้าอยู่ได้ ทำอะไรอยู่วะ ทำตัวเป็นใหญ่ เฮ้อ ไม่มีอะไรนะตื่นเต้นหรอก ฉันก็แค่ทำในสิ่งที่ทำอยู่เสมอ ก็คือตบทหารนะฮะ ทำให้ทุกคนเป็นห่วงแบบนั้น นายไม่เคยแคร์อะไรเลยใช่ไหม นายเป็นห่วงฉันเหรอ <laughs> อะไรเนี่ย นั่นมันหักจากส่วนแบ่งของแกนะไอ้เจ้าหนู โอ้โห ไอ้บาเลตซึนว่ะ โอเค ตื่นได้แล้ว ตามมา โอ้ คลาว นายเก่งมากเลยตอนนั้นน่ะ คราวหน้าเราจะทำได้ดีกว่านี้นะ ระวังนะฉันจะปิดตรงนี้ ต้องนานไม่ปิดนะโอเค โอ้โหคลาวใบหน้านายดำดูไอ้ดำสนิทเลยอะเดี๋ยวฉันเช็ดให้โอ้โห น่ารักจังเลยเจสซี่โอเค ขอบใจมากนะที่ช่วยฉันอะ แน่นอนอยู่แล้วเราเป็นสุภาพบุรุษเราต้องช่วยเหลือสุภาพสตรีอยู่แล้วนะครับ ไป ขบวนรถไฟนี้มันจะออกจากเขต8ที่เราจากมานะครับแล้วเราจะเดินทางไปที่เขต7เพื่อไปหาทีฟานะครับโอเค ใครที่เป็นเรือทีฟาก็เตรียมพบทีฟาได้เลยนะครับ โอ้ยนี่แหละเหตุผลที่ฉันเกลียดรถไฟขบวนสุดท้าย โอ้ยตายละ ไอ้นี่น่าจะเป็นพนักงานของชินละนะครับโอเค เอ้าอะไรวะเนี่ยอย่ารบกวนผู้โดยสารท่านอื่นโอ้โหเข้าใจแล้วครับ ขบวนรถไฟนี้ยังไม่ได้สลับไปยังโหมดรักษาความปลอดภัยเลย ไม่รู้จะเปลี่ยนภายในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า สักวันอวาแลนซ์อาจจะโด่งดังแล้วก็ฉันด้วย โอเคสู้ๆนะครับ หยุดทำตัวเหมือนเด็กน้อยสักทีนั่งลงเงียบ โอเคครับเข้าใจแล้วครับ คุยเจสซี่หน่อยดิ คลาวอยากดูอันนี้ด้วยกันไหม เป็นแผนที่ระบบรางของมิดกาน่ะ โอเค ฉันชอบดูของพวกนี้มากเลย พวกจอภาพเนี่ย ก็คือชอบดูจอนะไม่มีอะไร ก็คือเจสซี่จะอธิบายแผนผังของรถไฟในเมืองมิดกาให้เราดูนะครับ ซึ่งผมขี้เกียจอ่านวะ <laughs> โอเค ก็คือเมืองเป็นเมืองรูปทรงวงกลมคล้ายๆจานพิซซ่านะครับ ไอเมืองเนี้ยจะมีชั้นบนกับชั้นล่างนะไอชั้นบนก็จะเป็นไอพวกรวยๆอยู่ชั้นล่างก็จะเป็นสลัมนะครับ ก็มันจะค่อนข้างจะ เรียกว่าไงอะ แบบ มันเป็นแบ่งชนชั้นเป็นระบบแบ่งชนชั้นนะคือเกม Final 7 มันค่อนข้างจะมีความการเมืองสูงนะครับ โอเค คือเราระเบิดปฏิกรณ์ไปแล้วอันนึงนะครับ เราจะไประเบิดต่อรอบหน้าโอเค อ๋อก็คือเจสซี่เนี่ยมันให้บัตรโดยสารปลอมสำหรับพวกเรามาครับ <laughs> เป็นบัตรเป็นบัตรปลอมแล้วก็เพื่อใช้ในการปิดบังตัวตนนะครับ โอเคเรียบร้อย ต่อไปเราต้องไปคุยกับบาเลต ดูสิ ตอนนี้นายเห็นไหมพื้นผิวด้านบน ตอนนี้เรามองไม่เห็นกลางวันกลางคืนแล้ว ถ้าอาจารย์ด้านบนนั่นมันไม่ขวางทางเราจะมองไม่เห็นท้องฟ้ากันเลย มหานครลอยฟ้าทิวทัศน์น่าขนลุกจริงๆ หือ ไม่คิดว่าจะได้ยินอะไรแบบนั้นจากปากของนายนะเนี่ย นายเต็มไปด้วยความลึกลับจริงๆ อะไรของมันวะ <laughs> โลกเบื้องบน เมืองบนจาน เพราะไอ้จานพิซซ่านั่นแหละคนข้างล่างถึงได้ทุกข์ทรมาน เมืองข้างล่างเต็มไปด้วยอากาศที่ปนเปื้อน นอกจากนั้นเตาปฏิกรณ์ยังดูดพลังงานไปเรื่อยๆอีก แล้วทำไมทุกคนไม่ย้ายไปอยู่แผ่นดินอื่นล่ะ โอ้โหไอ้นี่คือไอ้คราวตอนเนี้ยผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงไอ้พวกสลิ่มพวกอะไรเงี้ย เวลาเขาทะเลาะกับไอ้พวกผักส้มพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะชอบไล่ไปอยู่ประเทศอื่น โอ้ยอีบ้า ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะพวกเขาไม่มีเงินมั้งหรือบางที เพราะพวกเขารักแผ่นดินของตน ไม่ว่าจะปนเปื้อนแค่ไหนก็ยังรักอยู่ ไม่รู้สิ ไม่มีใครอยากอยู่ในสลัมหรอก มันก็เหมือนกับรถไฟนี่แหละ มันวิ่งไปไหนไม่ได้นอกจากเส้นทางที่เรากำหนดไว้ โอ้โห คือไอ้คลาวในเวอร์ชั่นต้นฉบับเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่พูดเก่งพอสมควรเลยนะ ไม่เหมือนในรีเมคไม่ได้พูดเก่งเหมือนในต้นฉบับเนี่ย โอเคเราถึงสถานีรถไฟ sector 7แล้วนะครับ โอ้โห NPC เยอะไปไหนวะเนี่ย โอเคมาทางนี้เร็ว ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปแล้วแต่ห้ามประมาทนะ ส่วนที่ยากยังไม่มาอย่ากลัวจนระเบิดล่ะ เพราะอันต่อไปจะยิ่งใหญ่กว่านั้น กลับมาพบกันที่ซ่อนตัวออกไป โอเคแยกย้าย อย่างที่บอกมาคือภาษาไทยมันแปลแปลกๆนะ ผมก็พยายามจะเปลี่ยนคำให้มันดูดี โอเค โอ้ยมีจุด save ด้วยเว้ย โอเค save ก่อน save ก่อน อันนี้ก็จะเป็น sector 7นะครับ คือมันแคบกว่าในรีเมคเยอะเลยนะ ในรีเมคอะ sector 7คือโหโคตรโคตรกว้างเลยนะ มีบ้านมีอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ว่าพอเป็นต้นฉบับก็มีแค่นี้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า อยากพบกับเด็กน้อยของฉันหรือเปล่า เด็กน้อย อ่ะ โอเค อย่าทำเป็นไม่รู้สิ ก็คือบาเลตจะมีลูกนะครับ <laughs> ก็คือน้องมาลีนนั่นเอง ฉันบอกนายแล้ว อะไรวะ อ้าวอะไรของมันเนี่ย โอเค อันนี้เป็นน้องมาลีน น้องมาลีนคือกลัวปลาคาวเรียบร้อย โอ้ยทีฟ้า มาลีน เธอจะไม่พูดอะไรกับคลาวหน่อยเหรอ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคลาว ดูเหมือนทุกอย่างจะราบรื่น นายได้ต่อสู้กับบาเลตไปแล้วหรือยัง ไม่ใช่ตอนนี้ โอ้ เธอโตขึ้นแล้วสินะ ตอนเด็กๆชอบทะเลาะวิวาทกับเด็กๆ แค่มีเรื่องเล็กน้อยก็ทะเลาะกันแล้ว เราต้องตั้งชื่อนะครับ โอเค ดอกไม้เหรอ น่ารักจัง พวกมันไม่ค่อยโผล่มาที่สลัมหรอก แต่ว่า ดอกไม้ให้ฉันงั้นเหรอ โอ้ คลาว ไม่น่าจะต้องทำแบบนี้เลย โอ้โห อิทีฟา อ่ะ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะให้ดอกไม้กับทีฟาหรือให้กับมารีนนะครับ คืออยากมอบให้มารีนมากเลย เพราะมันไส้ทีฟานะ <laughs> ผมมันเรือแอริสอะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรอะ ให้ทีฟาเขาไปแล้วกัน ขอบคุณนะคลาว กลิ่นมันหอมมากเลย คือเราเอาดอกไม้จากผู้หญิงคนนึง ส่งให้ผู้หญิงอีกคนนึงนะครับ <laughs> โอ้โห โคตรป๋าเลย บางทีฉันควรตกแต่งร้านด้วยดอกไม้บ้างแล้ว โอเค เราต้องไปคุยกับใครต่อวะ โอ้ คลาว เขาช่างปรับปรุงอาหารได้ยอดเยี่ยมเหลือเกิน เอาละ ฟังนะ โอ้ย ไม่สนใจเว้ย เออ ลืมไปเถอะ อะไรวะ ตอนนี้คือเสียงผมไม่ไหวมากแล้ว โอ้ย เอาไปไหนต่อวะเนี่ย โอ้คลาวโทษทีเหมือนว่ามารีนจะ เขินอายเล็กน้อยนะ เราต้องไปคุยกับใครต่อวะ บาเลตปะ เอ้าอ๋อโอเค พ่อกลับมาแล้ว นายสบายดีหรือเปล่าบาเอ๊ะ อ๋อโอเคถูกแล้วสบายดีหรือเปล่าบาเลต เยี่ยมมาก เข้ามาเลยพวกโง่เริ่มประชุมกันแล้ว โอ้โห คือไอ้ร้านของทีฟาเนี่ยก็คือจะใช้เป็นที่กบดานของพวกอวาแลนนะครับ นั่งลงสิ เราลอง กินอะไรดีไหม ฮะอะไรวะ มันแปลอะไรวะเนี่ย ฉันทำเครื่องดื่มได้อร่อยไม่แพ้ใครเลยนะ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเครื่องดื่มของฉันอร่อยที่สุด โอ้โห เอาเลยเอาเลยทีฟามา คราวรู้สึกไม่สบายหรือเปล่า เออทำไมอ่ะ ใช่ตอนนี้ผมรู้สึกไม่สบายไอ้คราวน่าจะสบายดีผมนี่แหละไม่สบายตอนนี้ <laughs> ไม่มีเหตุผลอะไรแค่ดูเหมือนว่านายจะเหนื่อยนิดหน่อยน่ะ แค่นี้เหรอวะแล้วไงต่อ เราต้องลงไปข้างล่างนะครับโอเค นี่กำลังประชุมอะไรกันอยู่ครับเนี่ย อุ้ย ดูข่าวสิสุดยอดไปเลย คิดว่ามันเป็นเพราะระเบิดของฉันเหรอแต่สิ่งที่ทำจริงๆมันก็แค่ทำให้ ตามที่คอมพิวเตอร์บอกแค่นั้นน่ะ ฉันคงคำนวณผิดพลาดไปตรงไหนสักแห่ง ผิดพลาดอะไรวะ โอ้คราวมีเรื่องอยากถามหน่อย ว่า วันนี้มีทหารจากกองกำลังโซเยอร์มาสู้กับพวกเราหรือเปล่า ไม่มีฉันมั่นใจ ดูเหมือนว่านายจะมั่นใจมากเลยนะ ถ้ามีใครจากโซเยอร์ นายคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรอก คือโซเยอร์มันเก่งอ่ะก็จริง อย่าคิดว่าตัวเองเก่งไปหน่อยนะแค่เคยอยู่ในโซเยอร์ ทำไมก็เก่งอ่ะมีอะไรมาล่ะบาเลตฮะ เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใช่แล้ว นายเก่งมาก ทหารทุกคนในหน่วยโซเยอร์คงจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละ แต่จงอย่าลืมว่านายกำลังทำงานตอนนี้นายกำลังทำงานกับกลุ่มอวาแลน อย่าคิดยึดติดกับชินละล่ะ โอ้โห อยู่กับชินละเหรอ นายถามฉันและฉันก็ตอบไปแล้วแค่นั้นเอง ทะเลาะกันทำไมวะ ฉันจะขึ้นไปชั้นบน ฉันอยากคุยเรื่องเงินของฉัน เอา ตายแล้วเรื่องเงิน ทำไมอ่ะทำไมมึงจะบิดกูเหรอ อ้าว เดี๋ยวก่อนคราวเอาทีฟาลงมาตอนไหนวะ ดูเหมือนว่าเขายังคงติดคิดถึงชินละอยู่ <laughs> ไอ้นี่แม่งก็เงียบซะ ฉันไม่สนใจทั้งชินละทั้งโซเยอร์ทั้งนั้นแหละ ขออย่าเข้าใจผิดเลย ฉันไม่แคร์เรื่องกลุ่มอเวอร์แลนด์หรือดาวเคราะห์อะไรนี่เลย ก็คือกูไม่แคร์อะไรทั้งนั้นนะฮะก็คือจะเอาเงินอย่างเดียว ทำไงต่อวะ ก็คือเจสซี่กำลังเครียดเรื่องเงินอยู่นะฮะ <laughs> คือไม่มีเงินไปจ่ายคราวแล้วเอาง่ายๆ โอ้โหอะไรวะ จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วย อีหยังวะ อ๋อโอเค ฟังนะคราวฉันขอร้องแหละมาร่วมมือพวกเราเถอะ ขอโทษทีนะทีฟา โลกกำลังจะตายนะ ถึงมันจะช้าๆแต่มันกำลังจะตายแน่ๆ มีคนต้องทำอะไรสักอย่าง ดังนั้นให้แบเรตกับพวกพ้องของเขาทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้สิ ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลย งั้นเหรอ นายจะไปจริงๆเหรอ นายจะเดินปล่อยให้เพื่อนในวัยเด็กของนายอยู่แบบนี้จริงๆเหรอ เอาละ อะไรนะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะ ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยทีฟา นายลืมสัญญาไปแล้วเหรอ สัญญาอะไร นั่นไง นายลืมจริงด้วย นายจำได้ไหม มันเกิดขึ้นเมื่อ7 ปีก่อน แล้วก็มีฉากย้อนอดีตนะครับ เป็นคืนคืนหนึ่งที่คลาวกำลังจะเดินทาง ดูสิ บ่อน้ำ จำได้ไหม ตอนนั้นนะ ฉันคิดว่านายจะไม่มาซะแล้ว เพราะมันก็เริ่มหนาวแล้ว โอ้ ทีฟาตอนเด็ก ขออภัยฉันมาช้า นายบอกว่านายอยากคุยบางอย่างกับฉันเหรอ ฤดูใบไม้ผลิที่จะถึงนี้ ฉันจะไปจากเมืองนี้ และฉันจะเดินทางไปที่มิดกา พวกผู้ชายน่ะ ออกจากเมืองนี้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าฉันต่างจากพวกนั้นนะ ฉันไม่ได้จะไปหางาน แต่ว่าฉันจะไปร่วมกองทัพโซเยอร์ต่างหาก ฉันจะเป็นโซเยอร์ที่เก่งที่สุดในโลกเหมือนกับเซฟิรอส เซฟิรอสเหรอ เซฟิรอสผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นน่ะเหรอ แต่ว่าการเข้าร่วมกับโซเยอร์มันยากมากใช่ไหมล่ะ นายจะไหวเหรอ แต่ว่าฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้กลับมาเมืองนี้อีกนานเลยล่ะ ถ้านายเป็นโซเยอร์เสร็จแล้ว นายจะได้ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์หรือเปล่า ฉันจะลองดู งั้นเรามาสัญญากันเถอะ ถ้านายดังมากแล้ว แล้วเกิดฉันเดือดร้อนขึ้นมา นายจะมาช่วยฉันได้ไหม อะไรนะ ถ้ามีอันตรายกับฉัน ฮีโร่ของฉันจะมาช่วยฉัน ฉันอยากลองสัมผัสสิ่งนั้นอีกครั้ง อะไรนะ เอาละ สัญญากับฉันสิ ตกลง ฉันสัญญา ก็คือคลาวสัญญาว่าถ้าทีฟาเดือดร้อนอะไรเนี่ย คลาวจะกลับมาช่วยนะครับ จำสัญญาได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าฉันไม่ใช่ฮีโร่ไง ฉันไม่ได้โด่งดังอะไรขนาดนั้น ฉันไม่สามารถรักษาสัญญาของเราได้ แต่นายก็ได้ทำตามความฝันในวัยเด็กของนายแล้วนี่นะ นายเข้าร่วมกับกองทัพโซเยอร์ได้แล้ว เอาล่ะ นายต้องรักษาสัญญาของนายแล้วแหละ โอ้ไอ้บาเลตปีนขึ้นมาเลยวะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เจ้าทหาร สัญญาก็คือสัญญา เอ้า นี่เอาไป โอ้ ได้ 1,500 กิลนะครับ นี่คือค่าจ้างของฉันเหรอ อย่าตลกไปหน่อยเลย แล้วนายจะ ภารกิจต่อไปใช่ไหม ฉันจะทำมันให้ก็ได้ แต่ว่าฉันคิด 3,000 เฮ้ย อะไรวะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พวกเรากำลังเดือดร้อนหนักมากนะ แต่ว่าฉันต้องเก็บไว้จ่ายค่าเทอมของมารีน 2,000 ขอบคุณนะคลาว อ๋อ ก็คือต่อจาก 3,000 เหลือ 2,000 อ้าว แล้วเราก็ตื่นขี้ตรงนี้นะครับ อะไรวะ เราต้องขึ้นไปข้างบนปะ อรุณสวัสดิ์คลาว นายหลับสบายดีหรือเปล่า โอ้โห ไอสัตว์ แม่งให้หลับให้ห้องใต้ดิน หลับสบายห่าเลยเรา บาเลตนอนกรนทำให้ฉันนอนไม่หลับเลย อยู่ข้างๆเธอใครจะนอนไม่หลับล่ะ เฮ้ย โอ้โห ตอบอันนี้มันจะดูแปลกๆไหมวะ เอานี้ก็ได้ โอ้ ฉันไม่เข้าใจว่านายหมายถึงอะไรอ่ะ พอดีว่าครั้งนี้ฉันจะไปด้วยน่ะ อ๋อ คือครั้งนี้ทีฟาจะเดินทางไปกับเราด้วยนะครับ โอเค เป้าหมายของเราคือเตาปฏิกรณ์หมายเลข5 มุ่งหน้าไปที่สถานีก่อน แล้วฉันจะเล่าแผนให้ฟังบนรถไฟ ไป โอเค โอ้ขี้เกียจอ่านแล้วเว้ย อ๋อ คือบาเลตจะให้เราสอนใช้เมทิเลียนะฮะ แต่ว่าขี้เกียจว่ะ นายคงไม่เข้าใจหรอก <laughs> บาเลตขอใจร้ายหน่อยนะ โอ้ย นี่สินะที่ทำให้พวกเขาในโซเยอร์เก่งกาจขนาดนั้น เอาละ เดี๋ยวฉันถามไอ้เจสซี่อีกทีก็ได้ แต่ว่าเธอเป็นคนดูแลมาทิเลียน่ะ มาลีน ดูร้านให้ด้วยนะ ขณะที่พวกเราไม่อยู่น่ะ โอ้โห ไอ้ห่า คือใช้เด็กดูแลร้านให้ มันไม่ได้เปล่าทีฟ้า เอาละโชคดีนะ โอเค เราก็ต้องเดินทางกันต่อนะครับ ไป งั้นก่อนไปเราก็ต้อง save กันก่อนนะโอเคครับงั้นก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ถ้าเสียงผมแปลกๆหรือว่าตัดบ่อยไปก็ขออภัยจริงๆนะครับพอดีว่ามีปัญหาหลายอย่างมากทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็ เรื่องของการ <laughs> ยังไงดีผมทั้งไอทั้งจามทั้งอะไรตลอดทั้งคลิปเลยนะครับ แล้วก็การที่ผมลง mod ภาษาไทยเนี่ยทำให้บางที อาจจะมีการอ่านแปลกๆไปบ้างเพราะว่า mod เนี่ยเขาใช้ AI ในการแปลนะครับเพราะงั้นถ้ามันแปลผิดๆถูกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะเจอกันใหม่สวัสดีครับ